สวัสดีครับ ผม ยิบ จากเขาว่ากันว่าสตอรี่ โชค หลานชายคนใหญ่คนโต ผู้ที่มีชื่อเสียงของจังหวัดหนึ่งทางภาคใต้ โดยโชคเองเป็นเด็กเกเรอย่างมาก หลายๆ ครั้ง เขามักจะสร้างเรื่องสร้างปัญหาให้กับทางครอบครัว จนผู้ใหญ่ที่ดูแลต้องคอยจัดการหรือเคลียร์ปัญหาให้ มีครั้งหนึ่งที่โชคไปเที่ยวผับแล้วเกิดมีปัญหากัน โดยสาเหตุเกิดจากการแค่เหยียบเท้ากัน โชคที่โดนแบบนั้นแน่นอนว่าเขาไม่พอใจ เลือกที่จะคว้าปืนที่เหน็บมายิงคู่กรณีเสียชีวิต แต่เหตุการณ์นั้นเกิดการวิ่งเต้นกันจนทำให้เขารอดจากคดีนี้ไปได้ แต่เมื่อบ่อยครั้งเข้า ใช่ว่าผู้ใหญ่จะไม่ทำอะไร โชคเองก็เริ่มโดนตำหนิและเริ่มถูกเพ่งเล็งมากขึ้นจากการกระทำของเขาเอง เหตุการณ์นี้ก็ผ่านไปหลายเดือน ตอนนั้นเป็นช่วงปลายปี 2552 ในตอนนั้นโชคที่กำลังเดินทางจากบ้านตัวเองเพื่อไปบ่อนไก่ ซึ่งเป็นสถานที่เอาไว้รวมตัวกินเหล้าหรือสังสรรค์กัน ระหว่างทางที่ไปมันเป็นถนนหนทางที่ค่อนข้างเปลี่ยวอย่างมาก ขับไปนานๆทีจะเจอเสาไฟ หรือแม้กระทั่งศาลาริมทาง โชคที่กำลังเดินทางไปกับเพื่อนสนิทของเขาที่ชื่อว่าต้อม ต้อมเปรียบเสมือนลูกกระจอกของโชค โดยที่โชคไม่พอใจอะไรก็จะมาลงไม้ลงมือกับต้อมเสมอ ตอนนั้นทั้งสองคนที่ขับมอเตอร์ไซค์อยู่ จู่ๆรถของพวกเขาก็เกิดดับลงอย่างไม่มีสาเหตุ ด้วยความใจร้อนของโชคนั้น เขาเตะขาตั้งลงและก็ลงจากมอเตอร์ไซค์ ต้อมงงมากว่าเกิดอะไรขึ้น โชคนั้นก็เตะไปที่รถอย่างแรงจนล้มลงไป อะไรนักหนาวะ ไอ้รถเวร โชคพูดด้วยอารมณ์ที่โมโหอย่างมาก ส่วนต้อมนั้นพยายามห้ามไว้ แต่ก็ถูกมือของโชคตบไปที่หน้า มึงไม่ต้องเสือก เอาเวลาที่มายุ่งกับกูอะโทรไปหาพี่เอกดีกว่ามึงอะ ในตอนนั้นต้อมก็ก้มหน้าเอามือจับที่หน้าของเขา แล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ฮัลโหลครับพี่ ตอนนี้ผมรถเสียอยู่กับไอ้โชคครับพี่ อีกประมาณ 12 กิโลได้ครับ กว่าจะถึงบ้านพี่ ต้อมคุยกับคนที่อยู่ในสาย โดยคนที่ต้อมคุยด้วยก็ถามว่า แล้วมีอะไรที่เป็นจุดสนใจบ้าง กูจะได้เจอพวกมึงง่ายๆ ตอนนั้นสายตาของต้อมสังเกตเห็นศาลาเก่าๆอยู่หลังหนึ่ง แต่ศาลานี้แตกต่างกับศาลาอันอื่นตรงที่ว่ามันเอียงไปทางด้านขวา และโชคก็บอกไป โดยปลายสายก็บอกว่า เออเดี๋ยวจะรีบออกไปรับ เมื่อคุยเสร็จต้อมสังเกตเห็นว่า โชคนั้นเดินไปเดินมาด้วยความหงุดหงิด ด้วยความหวังดีของต้อมก็พูดขึ้นว่า ไอ้โชค มึงจะหงุดหงิดอะไรเนี่ยใจเย็นดิวะ และโชคก็หันหน้ามามองด้วยสายตานิ่งๆ ไอ้ต้อม มึงอย่างโง่หน่อยดิวะ พี่เอกเรียกเราไปหาทั้งทีอ่ะ มันต้องมีงานด่วนดิวะ ต้อมก็แก้ต่างไปว่าไม่เป็นไรหรอกมั้งเดี๋ยวพี่เอกก็ส่งคนมารับเมื่อกี้กูคุยให้แล้ว ด้วยความหงุดหงิดของโชคเขาก็เลยเลือกที่จะนั่งด้านหน้าของศาลาที่เอียงหลังนั้นอยู่ จู่ๆฝนก็ตกลงมาเบาๆจนทำให้ต้อมวิ่งเข้าไปข้างในเพื่อที่จะต้องการหลบฝน แต่แตกต่างกับโชคที่ยืนตากฝนอยู่ เฮ้ยมึงไม่เข้ามาวะเดี๋ยวก็ไม่สบายหรอก ขณะเดียวกันโชคก็ก้มลงไปเก็บอะไรบางอย่างขึ้นมาแล้วก็เดินเข้ามาหาต้อม ไอ้ต้อม มึงเอาบุหรี่มาตวงดิ จากนั้นต้อมก็ยื่นให้ แต่สิ่งที่โชคหยิบมาก็คือไฟแช็กนั่นเอง โชคคว้าบุหรี่และเอาไฟแช็กที่เก็บมาจุดดูดทันที ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาอยู่เบาๆนั้น จู่ๆก็มีมอเตอร์ไซค์ขับมาไกลๆ ทั้งสองแอบสังเกตเห็นว่า ชายคนนั้นใส่เสื้อกันฝนสีฟ้า สวมหมวกกันน็อกเต็มใบสีดำ ตอนนั้นทั้งสองคนดีใจอย่างมากคิดว่าน่าจะเป็นคนของพี่เอกส่งมาช่วย แต่แล้วชายคนนั้นก็ขับมาจอดและถอดหมวกกันน็อกออกปรากฏว่า เป็นใครไม่รู้ที่เพียงมาจอดรถหลบฝนเท่านั้นเอง ตอนนั้นโชคก็บ่นออกมาเบาๆว่า โว้ กูก็นึกว่าใคร พูดเสร็จมันก็หันหน้าหนีแล้วก็ดูดบุหรี่ต่อ แต่มันไม่จบเพียงเท่านั้น เพราะชายคนนั้นเหลือบมามองหน่อยหนึ่ง และต้อมที่แอบเห็นแบบนั้นด้วยความไม่สบายใจ เลยเลือกเดินไปที่ข้างๆของโชค สักพักในศาลานั้นก็เต็มไปด้วยความเงียบ อีกครั้งที่มีมอเตอร์ไซค์ขับมาที่ศาลาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้เป็นผู้ชายสองคนที่ขับมา โดยทั้งสองคนใส่หมวกกันน็อกเต็มใบ และมาจอดที่หน้าศาลา ในตอนนั้นเองทั้งโชคและก็ต้อม เริ่มสังเกตเห็นว่าชายคนที่มาในตอนแรกมีท่าทีที่ผิดแปลกไป จู่ๆเขาก็มีอาการล็อกแรกอยู่ไม่เป็นสุข นาทีนั้น ชายสองคนที่ขับมาจอดก็ได้เปิดหมวกกันน็อกขึ้นและก็ตะโกนขึ้นมาว่า ไอ้บาสตายซะมึง พูดเสร็จพร้อมก็หยิบปืนขึ้นมาจ่อที่ชายคนนั้น และชายคนนั้นก็พูดขึ้นว่า พี่พี่พี่ผมขอโทษผมทำงานให้พี่ไม่สำเร็จ เมื่อพูดจบก็ถูกยิงตายคาที่ที่ศาลาแห่งนี้ นาทีนั้นทั้งต้อมและโชคก็รีบวิ่งหนีหลบกระสุนปืนไปที่หลังศาลา โดยตรงนั้นก็เป็นกกหญ้ารกๆและเมื่อยิงเสร็จทั้งสองคนก็ขับรถหนีออกไป ปล่อยให้ชายคนนั้นตายอยู่ในศาลา ต้อมได้พูดกับโชคไปว่าไอ้โชค เราไปดูพี่เขาดีไหมวะ ในตอนนั้นเองโชคไม่ได้สตินั่งหลบตัวสั่น จนต้อมเองสะกิดไปแรงๆเฮ้ยไอ้โชคมึงตั้งสติหน่อยดิ แต่โชคกลับปฏิเสธและบอกต้อมไปว่าให้ไปดูคนเดียว ต่อมาทั้งสองคนก็รวบรวมความกล้าเพื่อที่จะขึ้นไปดูแต่นาทีนั้น ก็มีมอเตอร์ไซคันหนึ่งมาจอดที่ศาลา ทั้งสองคนก็ใจชื้นขึ้นคิดว่าน่าจะเป็นคนของพี่เอกอย่างแน่นอน แต่เมื่อเขาทั้งสองคนดูชัดๆก็ปรากฏว่า เป็นพี่คนเดิมคนเดียวกันที่โดนยิงตาย และทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างเดิม มีชายสองคนขับมอเตอร์ไซค์และยิงไปที่ชายคนแรกที่มา ตอนนั้นทั้งโชคและก็ต้อมก็ยิ่งตกใจมากขึ้น เขางงอย่างมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และด้วยความกลัวสุดขีด โชคเองก็แหวกพงหญ้าและวิ่งหนีออกไปที่ถนน ต้อมเองก็เห็นท่าไม่ดีเลยวิ่งหนีตามไปด้วย ทั้งสองวิ่งหนีแบบไม่คิดชีวิต แล้วก็มั่นใจมากๆแน่ว่าตัวเองไม่ได้ตาฝาด เพราะเหตุการณ์ตอนแรกที่เห็นว่ายิงกันก็ตายแบบต่อหน้าต่อตา และเหตุการณ์มันก็เกิดขึ้นแบบเดิมซ้ำๆทั้งสองวิ่งหนีเข้าไปที่ปั๊มและโทรหาพี่เอกหัวหน้าให้รีบมารับพวกเขา จากนั้นไม่นานคนของพี่เอกก็ได้มาขับรถมารับพวกเขาตามที่นัดไว้ ทั้งหมดได้เดินทางไปหาพี่เอกและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ในตอนแรกต้อมกับโชคก็กลัวว่าพี่เอกจะไม่เชื่อ แต่ทว่า พี่เอกก็เล่าเหตุการณ์บางอย่างให้ฟัง เมื่อหลายปีก่อนเคยมีลูกน้องของแกทำงานผิดพลาด แกเลยสั่งคนไปเก็บที่ศาลาแห่งนั้น จากนั้น พี่เอกก็ขู่ทั้งสองไปว่า ถ้าหลังจากนี้พวกเขาทำงานผิดพลาด ก็จะมีจุดจบเดียวกันกับอดีตลูกน้องของแก
ถ้าใครชอบเรื่องผี ความเชื่อ สิ่งลี้ลับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ